ความรู้สึกจากใจดิวถึงเพื่อนรัก อ่านแล้วบอกเลยว่าซึ้งมาก ดิวโพสต์ซึ้งถึงแอร์ ภัณฑิลา เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่แฮปปี้มากๆเลยค่ะ หลังจากที่สาวแอร์ ภัณฑิลาและหวานใจหนุ่ม ไอซ์รัชสิทธิ์ได้ควงคู่กันเข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่นไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านเพื่อนสาวสุดซี้อย่าง ดิวอริสรา ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงงานแต่งงานของสาวแอร์ พร้อมเปิดเผยว่า ขอออกตัวก่อนว่าแคปชั่นก็จะยาวๆหน่อยนะสำหรับดิว ดิวว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท บางครั้งก็เป็นเหมือนพี่สาวของแอร์ แต่ด้วยวัยแล้วก็คือน้องคนหนึ่งของพี่แอร์ ดิวว่าการที่ดิวจะพูดว่าพี่แอร์ดิวรักพี่แอร์นะ มันคงไม่ใช่เรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไร เพราะหลายๆคนคงรู้ดีกันอยู่แล้ว และตัวพี่แอร์คงรู้ดีว่าดิวรักพี่แอร์แค่ไหน แต่สิ่งที่ดิวอยากจะสื่อจริงๆ คือพี่แอร์เป็นคนที่คู่ควรกับความรักดีๆ ไม่ใช่แค่ที่ดิวมีให้เขา แต่เขาเป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่ดีจากคนรอบตัว เขาเป็นคนที่มีหัวใจที่ดี จิตใจที่ดี หัวอ่อนและค่อนข้างอ่อนโยน ในวันสำคัญของพี่แอร์ วันที่มึงรอมานาน ดิวรู้สึกดีใจและขอยินดีด้วยอีกครั้งกับความรักครั้งนี้นะคะ ดิวเห็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ ตั้งแต่ช่วงแรกๆ ช่วงที่คบกันแบบเปิดแต่ปิด แบบรอชัวร์ด้วยความที่พี่แอร์ก็อายุเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะมากในเรื่องความรัก จนวันนี้รักของพี่แอร์มันมาถึงเวลาแล้ว และตัวไอซ์เองก็ทำให้พี่แอร์เชื่อในตัวไอซ์จนเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบสำหรับดิวในวันนี้ดิวคิดว่าความรักไม่ใช่คำว่าแค่ไหนเท่าไหร่ หรือควรจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ความรักที่ดีคือการที่คนสองคน bring out the best of each other แบบที่พูดในวันนั้น และคำว่ารักที่ดี คือคำว่าเรามีความสุขในชีวิตที่เราอยู่ณตอนนี้ ในทุกๆวันไม่มีมองใคร และอิ่มกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งในวันนี้ทั้งพี่แอร์กับไอซ์อยู่ในจุดที่ดิวรู้สึกว่าเขารู้จักรักจริงๆแล้ว หลังจากวันนี้ดิวขอให้ทั้งคู่ เป็นคู่สามีภรรยาที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ ประสบความสำเร็จในความรักมากขึ้นไปอีก และสิ่งอื่นๆที่ทั้งสองคนทำอยู่ และจะทำในอนาคต และอีก step ที่สำคัญที่กำลังจะตามมา ดิวเชื่อว่าทั้งไอซ์และพี่แอร์จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารัก และดี ความรักหรือคำว่าชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้ทั้งสองคนจับมือกันให้แน่น รู้ว่าต้องอภัย รู้ว่าต้องให้โอกาส รู้ว่าจะอยู่สู้เพื่อกันและกันเพื่อครอบครัว ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรในภายภาคหน้านะ สุดท้าย ดิวอยากขอบคุณไอซ์อีกครั้งสำหรับทุกอย่างที่ทำให้พี่แอร์ thank you มากนะน้อง และหลังจากนี้ทั้งสองคนก็ดูแลกันและกันอย่างดีนะ อยู่ตรงนี้เสมอ